ร่วมสนับสนุนโดย ยาครีมทาบรรเทาอาการปวดเมื่อย ตรา หยางกวง หัวลวกเก่า ถือว่าเป็นนักร้องที่ชื่นชอบในเรื่องของรอยสักมากๆค่ะสำหรับสาวเนสกาแฟศรีนคร แต่เจ้าตัวบอกเรื่องของรอยสักนั้นมันมีที่มา ว่าแต่มันมีที่มาแบบไหนอะไรยังไงคะ
เริ่มจากการกลัวเข็มก่อน เป็นคนที่กลัวเข็มฉีดยามาก วันหนึ่งไปเห็น อ่า คือหนูมีไอดอลในดวงใจก็คือตอนนี้เป็นพี่ดายเดอะฟินแล้วก็ปัมมี่นะคะ พี่ปัมมี่ หนู หนูชอบการเล่นคอนเสิร์ต ชอบการเป็นตัวเขา แบบเป็นผู้หญิงเท่ หนูก็เลยแบบ เอ้ย หนูชอบ แล้วเราชื่นชอบรอยสักอยู่แล้ว แต่ไม่กล้าสัก อย่างแรกเลย หนูสักไก่ที่ขา ที่ขาซ้าย เพราะว่าหนูเลี้ยงไก่มาก่อน หนูเตรียมใจไว้แล้วค่ะ แต่ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นจนแบบหัวใจจะหลุดอะ คือแบบ อุ๊ย ตายแล้วเนี่ยเราจะทำจริงๆเหรอวะเนี่ย เนี่ยเป็น มันเป็นข้อห้ามของบ้านเราเลยนะ คือเราแหกกฎทุกอย่างในบ้าน วันแรกไม่คุยด้วย เขาไม่พูด เขาไม่พูดกับเราเลย แล้วก็พยายามบอกให้เขาว่า เออ สักลายมันเป็นความชอบ มันไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดี เรา เราสักที่กาย เราไม่ได้สักที่สันดาน คนจะดีจะชั่วมันไม่ได้อยู่ที่รอยสัก มันอยู่ที่ตัวเรา มีแขนหยิกๆ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ ก็เกือบเต็มมา อันนี้จะเป็นเค้ก อันนี้จะเป็นเพชร อันนี้จะเป็นพวกแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย
มีความหมายคือยังไงครับ
ก็เราเป็นผู้หญิงชอบแต่งตัว ชอบแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นเนี้ย จะเป็นแบบเหมือนเพลงเกี่ยวกับเสียงเพลงเงี้ย ทุกรอยสักมีความหมายนะ
มีจะไปสักเพิ่มอีกไหมคะ
ก็วางแพลนอยู่ค่ะ แต่ว่าทางค่ายกับทางแม่ก็ขอไว้ อยากให้มันเต็มแขนซ้ายไปเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าจะหยุดอยู่ที่แค่นี้
แล้วเคยมี feedback หรือว่าคอมเมนต์จากแฟนๆเห็นรอยสักของเนสแล้วเขาว่าไงบ้าง
ก็มีค่ะ มีมาด่าว่าเราเป็นคนไม่ดีบ้าง เป็นนั่นโน่นนี่บ้าง แต่เรา คือเป็นคนที่เจอคอมเมนต์แบบนี้แล้วไม่ได้ ฉันต้องอธิบายให้ฟัง เนทต้องอธิบายให้ฟังว่าการสักลายเนี่ย มันไม่ใช่คนไม่ดีนะ คือเราสักที่ตัวเรา เราไม่ได้สักที่หัวคุณ เน็ตก็พูดอย่างนี้เลยนะ คือเป็นคนที่พูดตรงอยู่แล้วอะ เป็นคนที่พูดแรงมาก คือแบบเน็ต เน็ตอะ ใช่ อธิบายให้ฟังว่า เอ่อ มันเป็นความชอบส่วนบุคคล ถ้าไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องดู อ่า ใจเขาใจเรา ลูก น้องก็บอก หนูก็บอกประมาณว่า ร้อยพ่อพันแม่เนาะ เราก็ห้ามกันไม่ได้ มันเป็นความชอบ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่า คือเขาจะพูดว่า อุ๊ย ถ้าแก่ไปแล้ว ลูกจะว่าไง จะสอนลูกว่ายังไง อ่ะ แล้วก็บอกว่า จะสอนลูกว่า อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ใช่ เป็นคนพูดอย่างนี้เลย แล้วแบบจะเป็นคนที่พูดแรงตรง แล้วก็จะเป็นค่อนข้างที่แบบตลกหน่อยอย่างเงี้ย
ในเรื่องของรอยสักมันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคล อันนี้เห็นด้วยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง